อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับสำหรับวันนี้นะวันที่สี่สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาเดิมนะครับวันนี้วันพุธเวลา เก้านาฬิกาจนถึง เที่ยงนะครับพบกับครูนัสรุดดีนนะสำหรับวันนี้ครูจะสอนวิชาการงานนะครับเรื่องวันนี้ที่จะสอนก็คือเป็นบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกภายในบ้าน นะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราจะไป หน้าถัดไปนะครับ โอเคสำหรับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกภายในบ้านเราต้องมาดูก่อนว่า บ้าน ของเราเนี่ยนะครับประกอบด้วย ใครบ้างใช่ไหมครับเรามาดูก่อนเดี๋ยวก็จะอ่านให้ฟังนะเขาบอกว่า บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัวเมื่ออยู่บ้านเราทำกิจกรรมร่วมกันกับสมาชิกในครอบครัวแต่ละบ้านมีจำนวนสมาชิกแตกต่างกัน ใช่ไหมครับ บางครอบครัวเป็นครอบครัวเล็กๆครอบครัวเล็กๆมีอะไรบ้าง ก็มีไม่มากใช่ไหมมีพ่อมีแม่ มีลูก นะครับเป็นครอบครัวเล็กๆนะ แต่บางครอบครัวจะเป็นครอบครัวที่ใหญ่ใช่ไหมครับเป็นครอบครัวที่ใหญ่ก็คือ ก็จะมีตั้งแต่พ่อมีแม่มีลูกแล้วยังมีปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาอีกนะครับออยู่กันรวมกันหลายๆคนนะครับนักเรียนดูจากรูปนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้นักเรียนเข้าใจว่าเราสามารถแบ่งครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวเล็กกับครอบครัวใหญ่ใช่ไหมครับ อ่ะโอเคทีนี้ แต่ละคนก็จะมีหน้าที่นะ หน้าที่แต่ละอย่างเลยนะครับพ่อกับแม่ก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งนะครับ ผู้ใหญ่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายก็จะมีหน้าที่ต่างหากส่วนเราเอง นะซึ่งเป็นลูกก็จะมีหน้าที่ของเราด้วยใช่ไหมครับอ่าในการดูหน้าที่ของพ่อแม่ก่อนมีหน้าที่อะไรบ้างนะเขาบอกว่าพ่อแม่เนี่ยมีหน้าที่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวและดูแลสมาชิกในครอบครัว อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกและทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกช่วยกันทำงานบ้านเช่นทำอาหารซักผ้ารีดผ้าทำความสะอาดบ้านดูแล ซ่อมแซมของใช้ในบ้านตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้เออหลายๆอย่างเลยนะนักเรียนคิดว่าหนักไหมหน้าที่ของ พ่อแม่ของเรา อ่าใช่แล้วนะครับเพราะหน้าที่ของพ่อแม่ของเรานี่หนักอยู่แล้วนะเพราะต้องดูแลเราด้วยดูแลตัวเองอีกดูแลเราอีกใช่ไหมครับอ่าถ้ามีลูกๆหลายคน บางคน มีลูก เอ่อนักเรียนก็รู้ใช่ไหมอ่าภายในอ่านักเรียนดูจากเพื่อนๆของเราบางคนมีพี่น้องหลายๆคนอ่าเพราะฉะนั้นหน้าที่ของพ่อแม่เนี่ยหนักมากนะครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ในบ้าน ก็มีใครบ้างมีปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาอันนี้คือเราถือว่าเป็นผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับซึ่งมีหน้าที่ดูแลสมาชิกในครอบครัวอบรมเลี้ยงดูลูกหลาน ทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีก็คล้ายๆกับพ่อแม่เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ช่วยเหลืองานต่างๆในบ้านเช่นทำอาหารกวาดบ้านปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้เป็นต้นก็คล้ายๆกันเนาะอ่าคล้ายๆกันอ่าทีนี้สุดท้ายเราก็มาดูหน้าที่ของเรานะซึ่งเป็นลูกอ่ะมีหน้าที่อย่างไรบ้าง อ่าหน้าที่ของเราก็คือตั้งใจเรียนหนังสือ ใช่ไหมครับเชื่อฟังคำสอนที่ดีของพ่อแม่และครู ช่วยเหลือตนเองเพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อพ่อแม่นะนักเรียนโตแล้วเนาะนักเรียนอยู่ป สอง แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องแบ่งเบาภาระของพ่อแม่นะเช่นล้างจาน ซักผ้าบางคนก็ซักเป็นแล้วนะป สอง ครูเคยถามแล้วนะ ของปีที่แล้วเนี่ยนักเรียนบางคนก็ซักเองบางคนก็ซักด้วยมือด้วยใช่ไหมครับ แสดงว่าเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีนะครูขอชื่นชมนะครับ ช่วยเหลืองานบ้านที่ตนเองทำได้กวาดบ้านถูบ้านล้างจานอะไรพวกนี้เป็นงานง่ายๆนะครับนักเรียนก็สามารถทำเองได้นะ ถ้าใครทำได้แสดงว่า นักเรียนเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่แล้วก็ของครอบครัวของนักเรียนนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปให้นักเรียนเป็นใบงานแล้วนะเป็นใบงานแล้ว ให้นักเรียนเขียนหน้าที่ของนักเรียนในฐานะที่เป็นลูก ในฐานะที่นักเรียนเป็นลูกว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่นักเรียนทำเป็นประจำทุกวันนะนักเรียนทำอะไรบ้างบอกมาเป็นข้อๆไม่น้อยกว่าสิบข้อ นะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งหน้าที่ของนักเรียนเรียนกุรอานใช่ไหมครับเรียนกุรอานอ่าใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้วช่วงเย็นๆนักเรียนจะต้องเรียนกุรกุรอานใช่ไหมครับต่อไปข้อที่สองกวาดบ้าน บางคนนะบางคนก็ไม่กวาด อ่าโอเคไม่เป็นไรนะอันนี้แกลองเขียนดูนะลองพิจารณาตัวเองว่าแต่ละวันชีวิตประจำวันของนักเรียนนะนักเรียนทำอะไรบ้างนะ อ่า จนถึงข้อเท่าไหร่ครับ ข้อที่สามจนถึงข้อที่ สิบ ไม่น้อยกว่า สิบ ข้อนักเรียนอาจจะเป็น สิบเอ็ด ข้อ สิบสอง ข้อ หรือไม่ก็นักเรียนถ้าคิดว่านักเรียนทำเยอะกว่านี้ นักเรียนก็เขียนไปเลยให้เยอะๆ นะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยนักเรียนจะต้องทำสิบข้อ นะ ขอให้สนุกขอให้สนุกกับใบงานนะให้สนุกกับใบงานนะครับ สำหรับวันนี้ครูขอ สอนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับครูวะบิลลาฮิตอฟิกฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์